มูชิมูชิสวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับเอแคร์กับเกมเศรษฐีนะคะ อันนี้บอกว่าไม่ให้ cast เกมใช่ไหมแต่พอดีว่าในนี้เพื่อนขอมานะคะ ก็คือว่าจะมา cast ไง นะคะ แต่ไม่ใช่เกมเศรษฐีหรอกนะ มันเครื่องเล็กอะค่ะ โอ้ย อันนี้ cast ไม่ได้เยอะนะคะ แกะการ์ด การ์ดซีหมิงหมิง นี่ อันนี้ตกลงค่ะ เต็มไปหมดเลย แล้วเกรดการ์ด A A สูงสุด อุ้ยเมื่อกี้ขออภัยนะคะพอดีว่ามันกด ยกเลิก ไม่อัพครับผม อันนี้ไม่อัพนะคะ เกรด CD นะคะ ไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะ ไงอ่ะเพิ่มการ์ดเหรอ มีเงินตั้ง19,000ไม่เอาไม่เพิ่มดีกว่า เอาอย่างไงวะเนี่ย ก็ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่ รับอันนี้คือการ์ดพรีเมียร์นะครับ แบบ B อ่ะ โอ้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 อะไรนะคะ อันนี้แค่ขอเพื่อนเพื่อนมาขอมานะคะ ตกลงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก รู้สึกอะ เบื่อนะ รับชุดการ์ดหนึ่ง โอเค การ์ดเซียไม่ดูพื้นหลัง อันนี้ก็500ทองนะคะ ไปเล่นดีกว่า สัก ประมาณ 2M พอ เอาโลกทำไมล่ะ เอาแผนที่สวนสนุกสิคะ เริ่มเลยแข่งทีม มันอาจจะมี part 2 part 3 นะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ พร้อมหมดแล้วนะคะ เราคนเดียวเราก็เตรียมพร้อมค่ะ
เริ่มเกม
โอเค เริ่มเกมแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราขอเป็นคนที่หนึ่งนะคะ A บวก S พระเจ้า S 2คนแล้วเราจะชนะไหมเนี่ยเลือกดิเฮ้ยคุณอะเลือก
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
กำเงิน โอ้ กำ อุ้ยส่งไลน์อะไรมาตอนนี้กำลังอัพคลิป
สี่
โอเคค่ะ มันอาจจะมี part 2 part 3นะคะ
สี่
อาจจะหนักไปนิดนึง อาจจะมีพาสสอง
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว กดไปเลยค่ะ
7
7คิดว่า8ซื้อ โอ้ยทำไมรู้สึกว่าเหนื่อยจัง
Double 8
เหนื่อย
7
อันนี้เพื่อนขอมานะคะนี่เพื่อนขอมานะนี่เราไม่อยากลงนะคะนี่เพื่อนขอมานะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าค่ะ ถามว่าทำไมหรอเมมมันเต็มนะคะโอเคค่ะแป๊บนึงนะ